สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะผมสวัสดีลูกบ้านทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เอ่อเกม วิ่งไล่จับสลับกันโดนตีนะครับผม วันนี้ก็เอ่อมาอยู่กันในเกมเอ่อนั่นแหละครับผมเกมที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับ ช่วงนี้ก็รู้สึกเอ่อ เอ่อเอื่อยๆขี้เกียจขี้เกียจอื่นๆนะผมก็เลยเข้ามา เร่งอะดรีนาลีนให้มันแบบหลั่งกันหน่อยนะที่ได้แบบมีอารมณ์ทำนู่นทำนี่ซะหน่อยนะครับแล้วเหมือนจะกลับมาถูกช่วงแล้วนะผมหลังจากที่ไม่ได้เล่นมาเออสักเดือนสองเดือน นี่เขามีชุดน้องลินเข้ามาเสียงดังด้วยล่ะดังไปไหม ใครจะตอบกูได้ไหมเนี่ยมันดังเกินไปไหม เออน่าจะได้อยู่แหละ ถึงแม้ว่าเราจะจะไม่ได้ค่อยเล่นฆาตกรบ่อยนะผมแต่ในฐานะที่เราเป็น เอฟ ซี น้องลินมันก็ต้องจัดปะวะเนี่ยอย่างดูดีอ่ะ มีอยู่เท่าไหร่เนี่ย ร้อยสี่สิบอ่ะ เชิงไว้ก่อนหนึ่งงานนะ แต่ผมคิดว่าเราไม่ได้กลับมาเล่นนานนะครับเขาน่าจะแบบ อืม แบบ กระตุ้นผู้เล่นเก่าหน่อยเออน่าจะผมผมคิดว่าเขาน่าจะแจกเรานะผมไม่น่าจะต้องใช้จนหมด ใช่ไหมน้อง บอกพี่ดีว่าใช่ บอกพี่ทีว่าใช่อืม เงียบกิ๊บเหลือเจ็ดสิบไม่เหลือร้อยยี่สิบ ต้องมาแล้วมันมีเทคนิคต้องมีเทคนิคต้องมีเทคนิค อืม ไม่หรอกน้องเขาไม่เอาหมดหรอก เรามีแค่ร้อยเดียวน้องเขา น้องเขาไม่เอาเราไปหมดหรอก นี่ไงสีขาวมาแล้วสีทองอยู่ไหนสีทองสีทองสีทอง อืม ได้อะไร เออก็ยังดีวะอี ชุดเงินมาก่อนชุดเงินมาก่อน ไม่แดงก็ทองอะเนี่ยสักอันหนึ่งอันไหนก็ได้ให้หมดเลยมีอยู่ร้อยเดียวอะ ไม่รักจริงไม่ให้นะเนี่ย มันต้องมีสูตร มันต้องมีสูตรการจิ้ม จิ้มสลับเงินอีกแล้ว อืม อะไรใครออก ตัวเดิมอ่ะ เงินอีกแล้วอือหืออือหือสองติดสองติด ต้องมาละชุดแดงแรงฤทธิ์ ชุดแดงแรงสามเท่ากระเด้าคู่ เฮ้ยทอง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 มาแล้วทองมาแล้วทองมาแล้วทองมาแล้วน้องลิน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 อืมมันต้องอย่างนี้อืมอีผมบอกแล้วมันใจดีกว่าเพื่อนเก่า อี ไม่ได้อย่างนี้ดิวะ กลับเลยไม่เอาแล้วชุดดงชุดแดงเหลืออยู่ห้าสิบ ก็จะทำไมยายเจ๊คนสุดท้ายหน้าแก ตึงท่านล่ะ <laughs> มีน้องเม็กน้องเม็กดูดีอยู่คนเดียวดูดิ คนอื่นหน้าแบบ หน้าแบบ <laughs> คนที่หนึ่งกับคนสุดท้ายมันแบบมองกันแบบ จะเอาไหมล่ะจะตบไหมมึงตบกูไหมมึงตบไหมส่วน <laughs> เจ๊คอดิเจ๊คอดิก็บอกใจเย็นใจเย็นใจเย็นส่วนน้องเม็กบอกใครก็ได้ใครล้มกูซ้ำ ใครล้มนี่สะบัดเปียใส่เลย ทำเฟืองกันดีกว่าเรามีเรามีเฟืองแดงเราทำตัวเป็นประโยชน์ เรามีเฟืองแดง ทำตัวเป็นประโยชน์ ทำตัวเป็นประโยชน์ อืม จบเลยอวสานอาหารเย็น ซ่อมเบาๆมันอยู่ไหนวะ ไปถึงอ้าโดนไปแล้วหนึ่งฉับ อุ้ยอุ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น เอาไปก่อนอย่างรวดเร็วครับผมจังหวะนี้ สวัสดีครับ อ๋อถึงว่าทำไมมันเร็วกว่ามีเพื่อนอยู่ เราไปกันเถอะเพื่อน เราไปหาอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นกันดีกว่า เอ้ยไปแล้วไปแล้วอยู่ไหนอู้อยู่นู่นเลย ถ้าคุณผู้ชมแบบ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 ถ้าคุณผู้ชมได้ยินเสียงทำเป็ดก็เหมือนเดิมนะผมบนหัวผมเขา โรงเรียนกำลังเลิกนักเรียนกำลังแบบ กำลังพิ้วกันเลยอะ กำลังเป่าแป๊ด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  เขากำลังซ้อมกันอยู่นะครับ เออ เจเจนั่นแกวิ่งทั้งเกมเลยวะน่ะ เหมือนจะโดนไล่ทั้งเกมเลยเดี๋ยวแท็กโคนันได้ขึ้นละเจ๊ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้บนหัวผมเป่าให้ แต่แน่แน่ แน่แน่แน่ แน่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  แน่แน่แน่ แน่แน่แน่ แน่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  แน่ อืม อย่าพลาดเด็ดขาด ตอนนี้มันยัง <laughs> ผมยังไม่เจอมันแล้วมันก็ยังไม่เจอผมด้วยแล้วผมก็ไม่อยากจะเจอมันด้วย เข้ามานั่งซ่อมกูก็ตื่นเต้นแล้วเหมือนอะดรีนาลีนจะเริ่มพุ่งแล้ว เฮ้ยตกใจหมด สวัสดีเพื่อนซ่อมซ่อม มึงยังไม่ซ่อมกันสักเครื่องเหรอมีแค่เครื่องเมื่อกี้ที่ผมซ่อมไปนั่นน่ะ อืมแต่แน่แน่แน่ แน่ แน่แน่เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เจเม็กแกโดนไล่อยู่ไม่ใช่เหรอแล้วไปรับตีนแทนกันได้ยังไงอ่ะ อันนั้นมันวิ่งไปด้านทางนั้นผมจะฉีกไปทางนี้ แม่งดันฉีกไปทางเดียวผมอีกเพราะงั้นผมจะฉีกไปทางนี้ เหมือนเข้า เหมือนเข้ามาบรรยายอ่ะกูไปเปิดประตูแล้วกูไม่อยู่ละ กูยังไม่เจอฆาตกรเลยกูเข้ามาเล่นทำไมเนี่ย มันเข้าวิ่งมาปั่นไฟมันวิ่งมันเข้ามาปั่นไฟเฉยๆอ่ะมาวิ่งเล่นมาปั่นไฟอ่ะ ที่เอา perk ยกไม้มาปะวะ ไม่ได้เอามา ไอ้นี่ไงมาแล้วมาแล้ว ไอ้ปุ่มไอ้ปุ่มจิ้มนั่นอยู่ไหนวะผมไม่มีเอาอยู่นี่อยู่นี่ มาขอตีที่หนึ่งขอตีที่หนึ่งขอแต้มหน่อยเออขอแต้มหน่อยเอาเอากูหลุดเข้ามา เออวิ่งออกมา อืม สบายใจ กูได้ตื่นเต้นแล้ว <laughs> เผชิญหน้ากับใครโอ้เฟดดี้ด้วยโอ้ เฮ้ย อืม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  ผมสัมผัสได้ถึงมันสัมผัสได้ถึงมัน ผมสัมผัสได้ถึงมัน อยู่แถวนี้ อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ ทำไมมันเจอเราไวจัง กูคนนู้นโดนคน ไปช่วยไปช่วยไปฮิวไปฮินคนนี้ก่อนไปยิงคนนี้ก่อนไงมันต้องอุ้มไป ทีมมา ฮีนมันเจ็บไม่ใช่เหรอเร็วมาฮีน เอา ไม่ไม่ แม่งมั่วไปหมดแล้ว มาเอากล่องไปเลย วิ่ง ลงมาเพื่อน วิ่ง เมื่อกี้ผมไม่ได้จะให้มันปลุกกับผมจะฮิวมันน่ะ นั่งเลยมั่วไปหมดเลยอ่ะ เพื่อนมานี่เดี๋ยวฮิวให้มันช้ามันช้า ไปลงลงพื้นต่างระดับเออลงไปลงไป เฮ้ยบั๊กตรงนี้ยังได้อยู่ไหมอ่ะ เล่นได้ไหมอ่ะ อืมโอ้แล้วลงเบสเมนต์เลยอ่ะดูดิ ขึ้นได้ไหม ไม่ได้ด้วยโอ้โหเขาขยับออกแล้วด้วยบรรลัยกูแหละจังหวะนี้เขาขยับ hitbox เขา เขาขยับ hitbox เข้าไปแล้วผู้เล่นเก่าเขาจะรู้นะมันมันจะปีนขึ้นไปได้ hitbox มันกว้างกว่านี้ hitbox ของฟางอ่ะ แต่ตอนนี้เราแย่แล้วอ่ะเดี๋ยวกูไปช่วยมึงเองเพื่อนไม่ต้องห่วง เออมึงล่อมาหากูอีก ไปมันตูดกูเลย เดี๋ยวกูสละสละเข็มฉีดยาเลยถ้าเองเฟสสองเลยพี่สละเข็มฉีดยาเลยโอเคไหม อย่าขยับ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  อย่าขยับอย่าขยับ อย่าขยับ อย่าขยับอย่าขยับ อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออเดี๋ยวกูลงไปแป๊บนึงเดี๋ยววิ่งใช่ไหม เดี๋ยววิ่งใช่ไหมมา มาเอาเข็มเอาเข็มเอาเข็ม ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันไม่รู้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  ไม่รู้หรอก อู้หูอู้หูขนลุกขนลุกนึกว่ามันจะเปิด อย่าอย่าอย่ารู้ดี โอ้โหเมื่อกี้เกือบพุ่งออกไปแล้ว เออ ปะโถเอ้ยนึกว่าจะแน่เข้ามาดิ อีไอกระจอก มันมา แม่งเอ้ยจะเสร็จอยู่แล้วอะจะเสร็จอยู่แล้วอะจะเสร็จอยู่แล้วอะ จะเสร็จอยู่แล้วอืมขวางเพื่อนไม่ได้เพื่อนจะเล่นไม้ ผมจะกลับไปเอาผมจะกลับไปเอาให้มันเสร็จ ผมดื้อ ผมดื้อมันเก้าเก้าแล้วว่า อืม อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้จังหวะนี้อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้เชียร์หน้าต่างโดนบล็อก อะไรเพื่อนหน้าต่างมาโดนบล็อกเองบ้าหรือเปล่าเอาแล้ววิ่งลงมาหามันทำไม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ เฟดดี้เพื่อน ไม่น่าทะลึ่งเลยไม่เราไม่เห็นว่าหน้าต่างมันบล็อกอ่ะ หลอกล่อหลอกล่อไม่ได้มาช่วย ขอบใจ ตุไปแหละ หิวหิวหิวฉีดเข็มอืมสวยงาม รอรอเข็มเต็มแป๊บนึง ผมว่าตาเนี่ย ตายังเขียด อึบไว้อึบไว้ เราจะต้องรอดไปด้วยกันเพื่อนถึงแม้เราจะไม่ได้ปั่นไฟกันเลยก็ตามจังหวะเนี่ย แต่เดี๋ยวผมจะไปช่วยคุณเองไม่ต้องห่วง เฮ้ยชึบในขณะนั้นเองเอาวิ่งติดต้นไม้ ในขณะนั้นเองลงมาเพื่อน เออแล้วไปตัวใครตัวมัน หิวเปล่าหิวเปล่าหิวเปล่า มานี่มาข้างในมาข้างในเออเออมาข้างในมาข้างใน หุ้ยถ้าได้ออกมันก็มหัศจรรย์กันแล้วตาเนี้ย อืม เออทำดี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 ไม้ไม่มี บันไลเอ้ย เฮ้ย เป็นไปได้ ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าโมลี่ผม โอ้โหบันเทิงจัด อืมตาที่สองในรอบสองเดือน สู่สุคติเลยตู เห็นไหม <laughs> เล่นสองตาไม่ได้สักจุดเราจะไปเยี่ยมชมผู้แข่งขันกันอื่นนะว่าคนอื่นกันนะผมว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้เราอยู่กันที่คุณแม็กโทมัสยังเออ จะไปไหนนะคุณจะไปไหนครับเนี่ยเอออีกคนหนึ่งเอออยู่อือจังหวะนี้ครับผมขึ้นมาบนรถเข็นหันษาไม่ใช่รถเข็นเขาเรียกว่าอะไรวะรถไถรถไถหันษารถเก็บเกี่ยวอะไรสักอย่างแล้วเหมือนจะเอาไปมองไม้มาด้วยแล้วรู้ว่าผมว่าตรงนี้มีไม้แต่ตอนแรกฆาตกรดักไว้แล้วครับผมจังหวะนี้กระโดดหน้าต่างออกไปก่อนหนึ่ง step หันกลับไปมองอืมเป็นไงมีตั้งมีตั้งยังไงหลอกกลับมา ส่วนอีกคนอืมยังอยู่ยังหลบกลับมาได้ครับผมกูตัดทำไมเนี่ยตัดไปรายการทีวีเลยเวียนเลยอืมแล้วโดนหลอนไปจังหวะนี้วางไม้หรือเปล่าต้องวางไม่วางล้มนะผมแต่ก็ล้มไปจนได้นะ แหมแล้วจะ โมลิเลยหรือเปล่าผมจังหวะนี้น่าจะวิ่งหาท่อแล้วแล้วนะครับสำหรับคุณเม็กโทมัสในจังหวะนี้ คานไปออกฆาตกรไม่ปล่อยนะผมตามหาคุณเม็กโทมัสเป็นรายต่อไปนะครับเหมือนจะไม่รอดนะครับสภาพนี้ นะครับผมจังหวะนี้คุณเม็กจะไปช่วยเพื่อนหรือเปล่า เหมือนจะรู้ตัวผมเหมือนจะรู้ตัวว่าฆาตกรอยู่แถวนี้แล้วฆาตกรก็เหมือนจะรู้ตัวว่าเซอร์อยู่แถวนี้ต่างคนต่างรู้และเร่งรีบมาครับผม sprint ออกมาจังหวะนี้ จำไปแล้วจำไปแล้วแล้วคุณเพื่อนคุณเพื่อนเก้าเก้าคุณเพื่อนเก้าเก้าคุณคิมุระเก้าเก้ารอเรียบร้อยแล้วผมจังหวะนี้คุณเม็กจะดึงทันหรือไม่ดึงทันหรือไม่ดึงทันมือไล่คุณเม็กวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเฟสตามโตดมาห่างๆอย่างห่วงห่วงคุณเม็กเตรียมตัวดึง แล้วลุกขึ้นมาได้ไปครับผมจังหวะนี้ยังไปกันได้มีเร่งรีบนะผมมีเร่งรีบคุณคุณเม็กคุณเม็กเลือดออกใครโดนอยู่วะคุณเม็กคุณเม็กโดนอยู่คุณเม็กโดนอยู่คุณเม็กโดนไล่คุณเม็กวางไม้ดักไปก่อนครับผมล้มไม้ซ้ายขวาไม่สนหีแต่ละดังนั้นครับผมยังวิ่งไปแล้วเราวิ่งปาดหน้าปาดมึงมึงปาดกันไปได้ยังไงนี่ขอบคุณกูซะเชือกนี้ไม้ไม้ตรงนี้มีเม็กกองฟางเมื่อกี้มีไม้ผมไม่ได้เล่นเพื่อนวิ่งเลยไปได้ไง โอ้โหแล้ว คุณคิมุระตั้งหน้าตั้งตาซ่อมรู้หรือเปล่าว่ามันซ่อมไม่ได้ผมพยายามจะซ่อมในเครื่องนั้น จังหวะนี้แตกคู่แน่ๆครับผม ไปเรียบร้อยครับผม แตกแตกเต็มเงี้ยงเต็มเงี้ยงเมี่ยงปลาเผาเต็มเต็มใครจะไปก่อนเป็นรายแรก เออ คุณคิมุระยังไง คุณผักชีไข่ดาวอือหือไปครับผมรายแรก อืมเราจะเซ็นเซอร์เอาไว้ไม่เอามันเป็นฉากที่รุนแรงเกินไปรับไม่ได้ จังหวะนี้คุณแม็กไม่รอแล้วนะไม่สนใจครับผมนอนรอความตายไม่คลานไปไหนแล้วนะครับหรือว่าเออมีอะดรีนาลีนหรือเปล่าอาจจะลุกขึ้นมาพรวดพราดหรือเปล่า มีไหม ลุกหรือไม่ลุก ลุกหรือไม่คุณแม็กลุกลุกขึ้นมา โอ้แล้วจังหวะนี้ครับผมคุณแม็กลุกขึ้นมานะครับผมเตรียมตัววิ่งหาท่อแล้วนะครับแต่ว่า ฆาตกรมาเจอซะก่อน โอเคไปครับผม เจอใหม่คลิปหน้าแล้วก็เหมือนเดิมนะผมจะหมกอยู่ในหน้าจอมากเกินไป ออกไปหาชมนกชมไม้บริหารร่างกายและจิตใจด้วยนะครับ ไปครับไปแยกย้ายบ้านใครบ้านมัน